เราพร้อมจะต่อสู้โอเคโอ้โห โอเคโอ้โห big win ผม2,500
คำเตือน คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคก็กราบสวัสดี FC สหายสายปั่นทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกมโรม่าของค่ายสล็อตโจ๊กเกอร์ด้วยทุน น้อยนะครับผมทุน200ทุนน้อยเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็เป็นคอนเทนต์พิเศษสักนิดนึงนะครับเล่นทุน200ขยับขึ้นมาหน่อยนะครับมาดูว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับผมก็ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันโอเคไปที่ bet 30แบบเร็วๆเลยนะครับผมวันนี้เราจะขยับ bet ไปเร็วนิดนึงโอเคขวาน5มาสวย260ก็มาดิครับ เปิดคลิปมาสวยๆอย่างนี้ก็สบายใจนะครับผมคือเราเล่นทุนเยอะสักนิดนึงเพื่อขยับไป bet ที่มันเยอะขึ้นนะผมมันก็เหมือนทุนน้อยเหมือนเดิมนะครับผมถ้าเล่นทุน50ก็ไปที่ bet 9เหมือนเดิมนะแต่ผมเล่นทุน200ผมก็ขยับไป30เลยนะครับก็อันนี้ต้องเป็นคอนเทนต์อีกอันคอนเทนต์หนึ่งนะครับผมก็ทำให้ดูนะครับผมว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับผมในการไต่ bet ครั้งนี้นะครับโอเคมาดูกัน โอ้โหได้องุ่นมาผมได้มา10 combo ที่1ครับผม มาต่อที่โรสวยๆโลห้ามาอีกแล้ว190 combo ที่2ครับก็เอาดิองุ่นมาต่อสวยๆไปอีกครับ20 combo ที่3ครับผม ต่อ4ต้องติดแล้วแหละโอ้โหไม่ได้ combo ที่4นะครับผมไม่เป็นไรครับได้มา220ครับได้อยู่นะโอเคองุ่น5โอ้โหวันนี้มันดีเหลือเกินว่ะมาครับผมมาอีก60มา อีก60แจกันต่อสวยๆไปดีครับได้60 combo ที่2ครับผม มาดิครับโลมาต่อ combo ที่3ต้อง free spin แล้วแหละมันต้อง free spin แล้วแหละ โอเคได้ free spin ขวานเต็มกระดาน120พร้อม free spin อีก4รอบครับผมโอ้โหเอาว่ะ วันนี้เร็วมากวันนี้ลองเล่นทุน200เนี่ยแม่งมาเร็วมากท่านผู้ชม มันมาเร็วมากครับผม มันมาเร็วมาก free spin จะเป็นยังไง รอบที่1วืดไปรอบที่2ยังไงรอบที่2วืดไปอีกรอบที่3โอ้โหไม่ได้เลยรอบสุดท้าย โอ้เหลือเชื่อ free spin ยังเกลือ โอเคสรุปผล free spin ครับ270ครับคือเกลือจัดเลยอะ กดขออนุญาตกดเทอร์โบสักครู่นะครับผมไปอีก10รอบโอเค170โอ้โหสู้นี้ได้ โอ้โหองุ่นมาต่ออีก70ของบริษัทครับ เอาว่ะมาอีกของบริษัทได้10ครับ เฮ้ยเอาว่ะ โอ้ ได้สูตรแล้วท่านผู้ชมคือจบ free spin แล้วกด auto นะครับผม จบ free spin แล้วกด auto นะครับ เอาว่ะมาอีก60 combo ที่1ครับผมเอาเรื่องกระเบื้องแตกมาแจกองุ่นอีก5ตัวครับผม60เอาเรื่องกระเบื้องแตกครับผม ขอเน้นๆขอเน้นๆขอเน้นๆอันนี้ bet 30อยู่นะครับผมยัง bet ไม่เยอะนะครับผมยังแตกขนาดนี้ถ้า bet เยอะจะแตกขนาดไหนนะครับ bet ยังน้อยอยู่โอเคได้10 combo ที่1ครับผมแจกกันมาสวยๆไปอีก20 combo ที่2ครับผม โลมาอีก10 combo ที่3ครับโอ้โหเฉียด free spin หลายรอบมากอ่ะ มันเฉียด free spin หลายรอบมากเลยนะครับไปต่ออีก10รอบครับ auto มา auto มาอีก10รอบปั๊บมาต่อที่15 combo ที่1ครับผม มาต่อที่15 combo ที่2ครับผมเอางุ่นมาสวยๆมาอีก60 combo ที่3ครับเน้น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 โอ้โหมันเฉียด free spin หลายรอบแล้วอะมันไม่เข้าเลยท่านผู้ชม อุ้ยเต็มกระดานโอเค420ผมบอกเอาเรื่องโอ้โห เอาว่าเป็น45ผม420ครับ โอ้ยแล้วกำลังมันก็วืดรัวๆแล้วมันเกิดไป bet 60เลยครับ auto ไป10รอบครับผม ปั๊บมาต่อ20 combo ที่1ครับ คือปั่นขึ้นมานี่เหมือนกับปั่นให้ได้ทุนเฉย ปั่นให้ได้ทุนเฉยกลับมา600อีกแล้วโอเค20 combo ที่1ครับยังไงต่อโอ้โหแต่แค่ combo เดียวเองอะ มาสักทีเดี๋ยวลูกขอ one shot เนี่ยนะเน้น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 สักลูกไม้หนึ่งสักไม้หนึ่งเน้นเน้นเต็มกระดานมา3ได้มา40 combo ที่3ครับผม ขอแบบเน้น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  เน้นเน้นโอเค340มาได้อยู่ได้อยู่อุ้ยเกือบได้สิงโต เกือบได้สิงโตสิงโตไม่เลี้ยงครับผม สิงโตไม่เลี้ยงครับผม ไป bet 75ต่อเลยครับ auto ไป10รอบ เป็นสูตรไล่ bet กด auto นะครับผม มีทุนไม่กลัวอยู่แล้วมีทุนมันต้องมีสักไม้ที่มันมาผมเชื่ออย่างนั้นนะมันต้องมีสักไม้ดิวะ ต้องมาสักไม้ดิวะโอเค50 combo ที่1ครับผมนั่งรุ้นนั่งเก่งกันอยู่นะครับกลัวหมดนะครับผมไม่อยากให้หมดเลยโอเค375มาต่อชีวิตได้อยู่ มาต่อชีวิตได้อยู่นะผมเน้นๆแจกกันมาต่อ combo ที่3ใน50ครับผมโอ้โหไม่ free spin อีกแล้วอะ450ครับโอเคได้ต่อชีวิตมาอีกนิดนึงนะครับผม กลับมาเท่าเดิมนะครับ ไป bet 150 auto ไป10รอบครับผมโอเคมา200 combo ที่1มันต้องมีสัก bet แหละวะที่มันให้ผมอะมันต้องมีสัก bet แหละวะมันต้องมีสัก bet 400โอเค combo ที่1ได้อยู่ได้อยู่ หายใจเข้าลึกครับผม เราพร้อมจะต่อสู้โอเคโอ้โห โอเคโอ้โห big win นะผม2,500อะไรวะมองไม่ทันนะผมมันแตกแบบ โอ้โห3,345ผม ผมบอกแล้วว่ามันต้องมี one shot ที่มันได้มานะผมก็ โอเคครับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ3,300เน้นๆเลยท่านผู้ชมแต่งแบบงงๆอู้